สวัสดีครับวันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Chucky part ที่สองในตอนนี้ Chucky จะพาเจคเข้าสู่โลกมืดของเขาแล้วนะครับเจคจะลงมือจัดการคนที่เขาเกลียดด้วยตัวเองหรือไม่เล็กซี่จะรอดจาก Chucky หรือเปล่าก่อนไปรับชมผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่อง Chucky part ที่สองก็ได้เลยครับ หลังจากส่งมีดให้เจค Chucky ก็ถามเขาว่าชอบแทงหรือชอบบีบคอให้ตายมากกว่ากันเพราะเขาเองชอบมันทั้งคู่เจคตอบไม่ได้เขาไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมแม้ว่าเขาจะเกลียดเล็กซี่และอยากให้เธอตายแต่ก็ไม่กล้าลงมือเองอยู่ดีเจคเลยถาม Chucky ไปว่าเขากลายเป็นฆาตกรไปตั้งแต่ตอนไหน Chucky เล่าถึงตัวเองในวัยเด็กตอนที่เป็นแค่ชาลีเรย์ซึ่งเขาไม่เคยลืมครั้งแรกนั้นเลยอย่างแรกต้องเลือกเหยื่อที่ต้องการก่อนจะเป็นคนแปลกหน้าคนใกล้ตัวหรือคนที่ต้องการให้หุบปากแต่ไม่ว่าอย่างไรก็แค่ต้องเลือกคนพิเศษมาสักคนวันต่อมานักสืบอีแวนมาหาครูเอฟที่โรงเรียนเธอไม่ได้มาในฐานะผู้ปกครองของเดวอนแต่ต้องการมาหาครูเอฟเพื่อคุยเรื่องของเจคอีแวนกล่าวว่าทุกที่ที่เจคไปมีคนตายอยู่เสมอเธอสงสัยว่าเจคอาจจะรู้อะไรมากกว่าที่บอกทุกคนและถ้าเขาบอกมันอาจจะหยุดเหตุการณ์รุนแรงที่จะเกิดขึ้นในเมืองนี้ก็ได้แต่ครูเอฟก็ปฏิเสธเจคเดินมาเก็บของที่ล็อกเกอร์เดวอนเดินตามมาคุยด้วยและเห็นใจเจคเรื่องที่ถูกเล็กซี่แกล้งเจคเลยบอกว่าเขาไม่คิดอะไรแล้วและขอตัวกลับไปทำการบ้านต่อเจคดูมือถือตลอดเวลาเขารีบร้อนเดินออกจากโรงเรียนแต่ก็ได้เจอครูเอฟเดินมาพอดีเธอเข้ามาหาเจคและบอกว่าเห็นคลิปที่เล็กซี่แกล้งเขาในงานปาร์ตี้แล้วเธอนัดพ่อแม่ของเล็กซี่และลุงป้าของเจคให้มาเจอกันในคืนนี้เพื่อจะได้กล่าวขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเจคได้ตอบไปว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากแล้วเจอกันคืนนี้นะจากนั้นก็รีบร้อนเดินออกไป Chucky สอนบทเรียนให้กับเจคเขาสอนให้เจครู้จักเหยื่อของตัวเองจริงๆว่าชอบไปทำอะไรที่ไหนบ้างและต้องจับเหยื่อในขณะที่อยู่ลำพังเขาต้องมองหาเวลาที่เหมาะสมที่มีแค่เขากับเหยื่อเท่านั้นเล็กซี่ออกมาวิ่งเพียงลำพังในขณะที่เจคก็แอบตามดูเธอจากตำแหน่งมือถือเจคมองเธอผ่านมือถือและเห็นเธอวิ่งอยู่ด้านหน้าพอดีเขารีบวิ่งตามไปและเมื่อถึงที่เปลี่ยวก็นำมีดออกมาตรงเข้าไปหาแต่เมื่อเธอหันหน้ามากลับกลายเป็นจูเนียร์แทนเขาตกใจมากที่เห็นเจคตามมาถึงนี่แล้วรีบเดินหนีไปทันทีจูเนียร์เดินมาหาเล็กซี่ที่บ้านทั้งคู่แต่งชุดเหมือนกันและแยกกันวิ่งไปคนละทางซึ่งจูเนียร์ได้ยืมมือถือของเธอไปฟังเพลงขณะวิ่งทำให้เจคเข้าใจผิดว่าเป็นเล็กซี่จูเนียร์คืนมือถือให้กับเธอและต่อว่าเล็กซี่ที่ล้อเลียนพ่อของเจคที่ตายไปแล้วซึ่งก็คือลุงของเขาเช่นกันจูเนียร์ต้องการให้เล็กซี่ไปขอโทษเจคแต่เล็กซี่ปฏิเสธและบอกว่าเธอไม่สนใจ เล็กซี่เดินเข้ามาในบ้านเจอน้องสาวกำลังอาละวาดพ่อแม่อยู่ในนั้นเธอนั่งลงที่พื้นและไม่ยอมเอาอะไรทั้งสิ้นเล็กซี่รีบเดินเข้าไปหาและถามน้องสาวว่าต้องการอะไรแคโรไลน์หันมาตอบเธอว่าต้องการ Chucky เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอเจคกำลังเลือกอาวุธอยู่ในห้องเครื่องมือเล็กซี่เดินเข้ามาพอดีเจคเลยบอกว่าจูเนียร์ไม่ได้อยู่ที่นี่เล็กซี่เลยบอกว่าเธอไม่ได้มาหาเขาแต่มาหาเจคเธอขอโทษที่แต่งตัวล้อเลียนพ่อเจควันก่อนเธอรู้ตัวแล้วว่าบางทีเธออาจทำเกินไปหน่อยเพราะโกรธเรื่องที่ถูกเจคล้อเลียนบนเวทีเจครู้ดีว่าเล็กซี่ไม่ได้ตั้งใจมาขอโทษจริงๆเขาเลยถามไปว่าต้องการอะไรกันแน่เธอเลยตอบไปว่าน้องสาวของเธอต้องการ Chucky เจคปฏิเสธและบอกว่าเธอจะไม่มีวันได้ Chucky ไปเล็กซี่โกรธมากด่าเขาว่าเป็นไอ้ขยะก่อนจะเดินกลับไปเจคเดินกลับเข้ามาในห้องเขาโมโหที่เล็กซี่บุกมาหาเรื่องถึงที่บ้าน Chucky เลยบอกว่านายมีโอกาสจัดการเธอแล้วแต่ดันปล่อยมันไปเจคใจไม่แข็งพอและจัดการเธอไม่ได้ Chucky เลยอาสาจะช่วยจัดการให้และบอกว่าเราแค่ต้องให้ในสิ่งที่เธอต้องการเจคยื่นมีดส่งให้ Chucky รับไว้และยิ้มออกมาอย่างพอใจ ภาพตัดมาที่บ้านของเดวอนอีแวนได้ยินเสียงเจคลอดออกมาจากห้องของเดวอนเธอเลยเดินเข้ามาหาและเตือนให้ลูกอยู่ห่างจากเจคไปก่อนในช่วงนี้อีแวนเห็นว่ามีแต่คนตายรอบตัวเจคเธอเลยเป็นห่วงว่าลูกชายจะโชคร้ายไปด้วยอีกคนเดวอนไม่พอใจที่แม่มาสั่งให้เขาเลือกคบเพื่อนและบอกว่าเจคเป็นคนดีเขาไม่เคยทำร้ายใครจากนั้นก็หันไปสวมหูฟังต่อเจคนำ Chucky มาให้กับเล็กซี่แคโรไลน์ดีใจมากที่ได้ Chucky มาไว้ที่บ้านเล็กซี่ขอบใจเจคและกล่าวว่านี่คงไม่ได้ทำให้นายคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันหรอกนะเจคพยักหน้าและบอกว่าเขาแค่เอา Chucky มาให้เท่านั้นแคโรไลน์เล่นกับ Chucky อยู่ในบ้าน Chucky พูดกับเธอว่าเขาต้องการให้กอดเธอเลยกอด Chucky และแม่ก็ขอเข้ามากอดด้วยจากนั้น Chucky ก็ขอให้แคโรไลน์บอกให้เล็กซี่มากอดเขาเช่นกันเล็กซี่ยอมทำตามที่น้องสาวต้องการเธอเข้าไปกอด Chucky โดยมีพ่อแม่นั่งมองอยู่อย่างพอใจ แคโรไลน์พา Chucky มาดูทีวีอยู่ในห้องโดยมีเล็กซี่นั่งอยู่ด้วยจากนั้นเล็กซี่ก็เดินออกไปข้างนอก Chucky แอบเดินตามเธอมาและถือมีดพร้อมแทงอยู่ใกล้ๆเล็กซี่ออกไปเปิดประตูต้อนรับเพื่อนๆเข้ามาที่บ้านพ่อแม่ของเธอออกไปข้างนอกทำให้เล็กซี่แอบนัดเพื่อนเข้ามา Chucky ก็เลยพลาดโอกาสจัดการเธอไปอีกครั้งครูเอฟและผอ.แม็กเวย์เรียกพ่อแม่ของเล็กซี่และอาของเจคมาที่โรงเรียนเพื่อพูดคุยกันแม่ของเล็กซี่คิดว่าเจคกลั่นแกล้งลูกสาวของตัวเองแต่ครูก็ได้บอกไปว่าเธอเป็นคนแกล้งเจคจากนั้นก็เปิดคลิปที่เล็กซี่แต่เป็นพ่อของเจคที่ถูกไฟช็อตตายให้ดูโลแกนเห็นคลิปนั้นก็รู้สึกแย่มากเขาถามแม่ของเล็กซี่ว่าทำไมปล่อยให้ลูกคุณทำแบบนั้นได้ผอ.แม็กเวย์เลยแนะนำให้ทั้งสองครอบครัวกลับบ้านไปคุยกับเด็กๆให้เข้าใจ เจคมาหาแม่ที่สุสานเขาเสียใจที่ทุกอย่างแย่ลงและไม่สามารถเป็นคนที่แม่อยากให้เป็นได้ภาพตัดมาที่เล็กซี่เธอเข้ามาหาน้องสาวในห้องและบอกให้รีบไปนอนได้แล้วแคโรไลน์เลยขอให้เธอร้องเพลงให้ฟังก่อนนอนเหมือนตอนที่พ่อกล่อมจูเนียร์ยืนอยู่ข้างๆพอดีเล็กซี่เลยห้ามไม่เขาไปบอกคนอื่นเรื่องที่เธอร้องเพลงกล่อมน้องนอนแคโรไลน์นอนลงข้างๆ Chucky โดยมีเล็กซี่ร้องเพลงกล่อมไปด้วยไม่นานแคโรไลน์ก็เริ่มง่วงนอนเล็กซี่เลยปิดไฟและออกจากห้องไป Chucky บอกแคโรไลน์ว่าจะไปฆ่าพี่สาวของเธอและชวนไปด้วยกันแต่แคโรไลน์ง่วงนอนเลยปฏิเสธเขาเลยต้องลุกไปจัดการเธอคนเดียวเล็กซี่และเพื่อนๆปาร์ตี้ด้วยกันอยู่ในบ้านเธอเต้นคลอเคลียอยู่กับโอลิเวอร์โดยมีจูเนียร์ยืนมองอยู่จากบันไดเมื่อเพลงโปรดของเธอมาถึงเล็กซี่ก็หันมาชวนจูเนียร์ลงไปเต้นด้วยกันจากนั้นก็เดินเข้ามาในครัวเพียงลำพังเธอเปิดตู้เย็นหาน้ำดื่มเมื่อหันกลับมาก็เจอแคโรไลน์ยืนอยู่และบอกว่า Chucky หายไปแล้วเขาบอกว่าจะมาฆ่าพี่เล็กซี่เริ่มไม่พอใจเธอจูงมือน้องสาวเดินไปส่งที่ห้องและเดินตามหา Chucky ทันทีจากนั้นภาพก็ตัดมาเห็นภาพของชาลีเรย์ที่กำลังนอนอยู่บนเตียงฟังข่าวฆาตกรรมที่เกิดขึ้นกว่าสิบเก้าศพภายในเมืองโดยที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ในตอนนั้นข่าวได้ยินเสียงร้องเลยออกจากห้องไปดูและพบว่าชายคนหนึ่งกำลังแทงพ่อของเขาอยู่บนพื้นร่างของพ่อนอนนิ่งจมกองเลือดแต่คนร้ายก็ยังใช้มีดแทงลงไปไม่หยุดภาพตัดมาที่ Chucky เขาเดินหาเล็กซี่ไปทั่วและคิดว่าเธอกำลังเดินออกมาจากห้องเลยตรงเข้าไปแทงแต่ปรากฏว่าคนที่ออกมากลายเป็นโอลิเวอร์ Chucky กล่าวว่าฉันแทงผิดคนฉันคิดว่าเป็นเล็กซี่จากนั้นก็ใช้มีดจัดการโอลิเวอร์ต่อทันทีภาพตัดมาที่เรย์อีกครั้งพ่อของเขาเห็นเรย์เดินลงมาเลยบอกให้ลูกชายหนีไปแม่ของเรย์เดินลงมาเจอเขาพอดีเลยรีบพาเขาหนีไปบนห้องเธอพาเรย์ไปซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่ปาร์ตี้โอลิเวอร์ถูก Chucky แทงซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตรงระเบียงชั้นบนโดยที่เพื่อนคนอื่นๆไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของเขาเลยทุกคนใส่หูฟังฟังเพลงเต้นกันไปมาอย่างสนุกสนานเล็กซี่เดินเข้าไปดูน้องสาวในห้องเห็นเธอหลับสนิทเลยออกมาสูบบุหรี่อยู่ตรงบันไดและเดินกลับเข้าไปในห้องระหว่างกำลังสูบบุหรี่ชิวๆอยู่นั้นเล็กซี่ก็เหลือบไปเห็นเท้าเล็กๆซ่อนอยู่หลังม่านเธอเปิดม่านไปดูเจอแต่รองเท้าที่ถูกถอดทิ้งไว้ Chucky ค่อยๆย่องมาด้านหลังเพื่อจะแทงเธอเล็กซี่พยายามต่อสู้จน Chucky ทำมีดตกลงพื้นส่วนบุหรี่ของเธอก็กระเด็นไปใกล้กับผ้าม่านเล็กซี่พยายามกระแทกร่างของ Chucky กับหน้าต่างแต่ก็ยังไม่ยอมหลุด Chucky เลยใช้เท้ากระพือเรียกลมให้พุ่งไปที่ผ้าม่านจนเกิดไฟลุกโชนขึ้นมาเล็กซี่สะบัด Chucky จนหลุดและหลบไปนั่งอยู่ที่มุมเตียง Chucky รีบเดินไปคว้ามีดเอาไว้เขาถือมีดมองมาที่เธอและหัวเราะออกมาอย่างพอใจ พร้อมกับกล่าวว่านี่สำหรับเจคไฟลุกไหม้ท่วมห้องในขณะที่ทุกคนก็ยังปาร์ตี้กันไม่เลิกไม่มีใครสังเกตเห็นเปลวไฟที่ลุกโชนขึ้นมาสักคนภาพย้อนกลับมาที่บ้านของเรย์อีกครั้งชายโรคจิตค่อยๆเดินขึ้นบันไดตรงเข้าไปในห้องสองแม่ลูกหลบอยู่ในห้องด้วยความหวาดกลัวแล้วชายโรคจิตก็เดินมาอยู่อยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้าชายโรคจิตเดินมาเปิดตู้ออกแต่เขากลับพบว่าแม่ของเรย์ถูกฆ่าตายไปแล้วเรย์โผล่ออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและกล่าวว่าผมช่วยจัดการให้คุณชายโรคจิตยิ้มให้และบอกให้เรย์เก็บงานให้เรียบร้อยจากนั้นก็หยิบมีดพกของเรย์มาเช็ดเลือดออกและยื่นกลับไปให้แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันอีกครั้งเสียงรถฉุกเฉินดังขึ้นในขณะที่เจคอยู่ที่หน้าหลุมศพของแม่เขาล้มลงนั่งกับพื้นด้วยความตกใจและกล่าวขอโทษกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งถัดจากหลุมศพแม่ของเจคก็คือหลุมศพของชาลีเรย์นั่นเอง Chucky กล่าวกับเจคว่าฆาตกรบางคนถูกสร้างขึ้นมาบางครั้งเราแค่ต้องการแรงผลักดันเล็กๆน้อยๆเพื่อการถือกำเนิดขึ้นเท่านั้นตำรวจได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้ที่บ้านของเล็กซี่เจ้าหน้าที่พาผู้บาดเจ็บหลายคนมาที่โรงพยาบาลเจคเดินเข้ามาในโรงพยาบาลเห็นพ่อแม่ของโอลิเวอร์ยืนร้องไห้อยู่ด้านนอกเขารีบวิ่งไปที่ห้องฉุกเฉินเจอเพื่อนๆกำลังปฐมพยาบาลอยู่เจคเดินตรงไปที่ห้องของจูเนียร์เขาปลอดภัยดีและมีพ่อกับแม่อยู่เป็นเพื่อนเขาเดินไปอีกห้องและเจอกับเดวอนในนั้นเจคทักทายเดวอนและเดินไปดูแคโรไลน์ที่นอนรักษาตัวอยู่เช่นกันเล็กซี่เห็นเจคพอดีเธอเดินมาหาและกล่าวว่า Chucky เป็นคนทำเขาฆ่าพ่อนายด้วยใช่ไหมเจคพยักหน้าเล็กซี่ตกใจมากเจคเลยเล่าให้ฟังว่าเขาเพิ่งรู้เรื่อง Chucky ในวันที่ขึ้นไปบนเวที Chucky อันตรายมากต้องแน่ใจว่าเขาตายไปในกองไฟแล้วมันถึงจะไม่กลับมาทำร้ายใครอีกแต่เล็กซี่ไม่เห็นร่างของ Chucky ในนั้นเธอถามเจคว่าทำไม Chucky ต้องตามมาทำร้ายเธอเจคยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบอกให้ Chucky ทำเขาไม่ได้ตั้งใจและขอให้เล็กซี่ร่วมมือกันเพื่อจัดการกับ Chucky ให้ได้ก่อนเพราะ Chucky คงไม่หยุดตามทำร้ายเธอง่ายแน่ๆเล็กซี่โกรธเจคอย่างมากที่เขาส่ง Chucky มาให้แคโรไลน์จนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้และบอกว่าโอลิเวอร์ตายแล้วเจคก็ไม่ต่างอะไรจากฆาตกรเช่นกันถ้าไม่ส่ง Chucky มาก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจากนั้นก็เดินกลับเข้าไปหาน้องสาวทันที อีแวนเข้ามาหาลูกชายและถามว่าเจคอยู่ที่นั่นด้วยไหมเดวอนยืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นอีแวนเลยถามถึง Chucky แทนเดวอนเห็น Chucky อยู่ที่นั่นเลยบอกว่าเจคนำตุ๊กตาไปให้กับแคโรไลน์ไว้อีแวนเลยบอกลูกชายว่าโอลิเวอร์ไม่ได้ตายเพราะไฟไหม้เขาถูกใครบางคนฆ่าตายที่นั่นเล็กซี่นั่งดูน้องสาวอยู่ที่มุมห้องพ่อแม่ของเธอกำลังถามอาการจากพยาบาลจากนั้นก็ขอตัวออกไปหาอะไรกินข้างนอกโดยไม่หันมาสนใจเล็กซี่เลยเล็กซี่เดินตามพ่อแม่ออกมาเธอถามอาการของน้องสาวและแสดงความเป็นห่วงแต่พ่อแม่ของเล็กซี่คิดว่าเธอเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดแอบจัดปาร์ตี้มีคนตายและทำให้เกิดไฟไหม้บ้านตัวเองอีกเล็กซี่บอกว่าเป็นความผิดของเจคแต่พ่อแม่ของเธอรู้ว่าเจคไม่ได้อยู่ที่นั่นพวกเขาจึงหันมาต่อว่าเล็กซี่แทนและถามว่ายังทรมานเด็กยากจนคนนั้นไม่พออีกงั้นเหรอจากนั้นก็เดินหนีเธอไป เจคนั่งอยู่หน้าห้องผู้ป่วยเดวอนเดินออกมาเจอเขาพอดีเลยเดินเข้ามาทักทายและถามอาการของจูเนียร์เจคตอบว่าเขาไม่เป็นอะไรและถามเดวอนว่าเป็นยังไงบ้างเดวอนบอกว่าเสียงหายเขาต้องอยู่กับเสียงแบบนี้ไปสักพักและบอกกับเจคว่ามีบางอย่างที่เขาไม่ได้บอกใครโอลิเวอร์ถูกฆ่าตายในนั้นมีคนฆ่าเขาแม่ของเขาเป็นคนบอกตอนนี้มีฆาตกรอยู่ในเฮกเกนแซกเดวอนเล่าเรื่องที่แม่บอกและสงสัยให้เจคฟังจากนั้นก็เตือนให้เจคระวังตัวไว้โลแกนออกมากดน้ำที่ตู้ด้านนอกพร้อมกับภรรยาเขาหงุดหงิดที่น้ำไม่ยอมออกมาสักทีจนหัวเสียทุบตู้เสียงดังพ่อแม่เล็กซี่เดินผ่านมาพอดีบรีเลยถามอาการของเคโรไลน์ทั้งคู่เลยบอกว่าเธอยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่พวกเขาถามอาการของจูเนียร์เช่นกันบรีบอกว่าโอเคแต่โลแกนหันไปตอบทันทีว่ามันไม่โอเค หมอบอกว่าเขาจะวิ่งไม่ได้อย่างน้อยหนึ่งเดือนเนื่องจากปอดเสียหายบรีพยายามห้ามโลแกนไม่ให้พูดอะไรไม่ดีออกไปพ่อแม่ของเล็กซี่เข้าใจโลแกนและกล่าวว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่น่าสยดสยองและน่าเศร้าเธอเข้าใจดีว่าเขาจะโกรธและหัวเสียแค่ไหนโลแกนไม่พอใจที่เธอบอกว่านี่เป็นอุบัติเหตุเขาต่อว่าทั้งคู่ที่ปล่อยให้เล็กซี่ทำอะไรตามใจจนเกิดเรื่องขึ้นมิเชลแม่ของเล็กซี่เริ่มไม่พอใจเช่นกันเธอหันไปโทษโลแกนที่กดดันจูเนียร์จนรู้สึกเครียดทั้งคู่เริ่มโยนความผิดให้กันไปมาจนอีแวนต้องเดินเข้ามาห้ามไว้และบอกสาเหตุการตายของโอลิเวอร์ว่ามาจากการเสียเลือดเพราะถูกแทงหลายครั้งการตายของเขาถูกตัดสินว่าเป็นการฆาตกรรมทั้งสองครอบครัวตกใจอย่างมากอีแวนบอกทุกคนให้ไปบอกเด็กๆเตรียมพร้อมสำหรับการสอบสวนและอย่าเพิ่งไปไหนไกลเล็กซี่เดินมาหาเจคและตกลงร่วมมือกับเขาเธอไม่อยากอยู่แบบหวาดกลัวอีกแล้วเจคเลยชวนเธอกลับไปที่บ้านเพื่อดูว่า Chucky ยังอยู่ที่นั่นไหมทั้งคู่เลยกลับไปด้วยกันโลแกนเข้ามาหาลูกชายเพื่อแจ้งว่าหมอจะเข้ามาส่องกล้องเพื่อดูสภาพปอดของเขาจากนั้นก็ถามจูเนียร์ว่าชอบคอร์สเรียนที่พ่อเลือกให้ไหมพ่อไม่ต้องการให้รู้สึกถูกบังคับจูเนียร์เลยตอบว่าเขาชอบและรักมันมากโลแกนเลยให้สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้จูเนียร์กลับมาแข็งแรงโดยเร็วหมอและพยาบาลเข้ามาในห้องจูเนียร์ถูกฉีดยาสลบเพื่อเตรียมสอดกล้องในขณะที่ตาพร่ามัวเขาก็เห็น Chucky เดินผ่านไปมาอยู่หน้าห้องภาพตัดมาที่เดวอนเขา search หาข้อมูลของ Chucky และพบข้อมูลเกี่ยวกับชาลีเรย์หลังจากที่พ่อแม่ของเรย์ถูกฆ่าเขาถูกส่งไปอยู่ที่บ้านของเด็กผู้ชายที่เซาท์เจอร์ซีย์เขาใช้เวลาอยู่ที่นั่น สองถึงสาม ปีอย่างเงียบๆจนกระทั่งเกิดเหตุรุนแรงอีกครั้งที่ทำให้ชีวิตของเขาต้องเปลี่ยนไป เรย์พาเด็กๆเดินเข้าไปในป่าและบอกว่าจะไปจัดการกัปตันฮุกเมื่อเดินลึกเข้าไปก็เจอกับร่างของคนทำความสะอาดที่นอนตายอยู่ที่นั่นเรย์บอกกับเด็กๆว่านี่คือกัปตันฮุกแต่เด็กๆกลับวิ่งหนีไปทันทีเหลือเพียงเด็กชายอีกคนที่ชอบเล่นกับเรย์อยู่บ่อยๆจากนั้นภาพก็ตัดมาที่บ้านของเล็กซี่เธอและเจคเข้ามาภายในบ้านและเห็นสภาพบ้านที่ถูกไฟไหม้จนเละจากนั้นก็หยิบเหล็กแหลมยื่นให้เล็กซี่ไว้ป้องกันตัว เล็กซี่ส่องไปชั้นบนและบอกว่าที่สุดท้ายที่เธอเจอ Chucky คือในห้องของเธอเจคเดินนำหน้าขึ้นไปชั้นบนเล็กซี่เดินตามหลังไปเธอถามเจคว่าอยากให้เธอตายจริงไหมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเจคเลยบอกความรู้สึกเขาออกไป เขาไม่พอใจที่เธอล้อเลียนการตายของพ่อโดยไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดและยังชอบทำตัวแย่ๆใส่คนอื่นโดยไม่สนใจความรู้สึกใครเขาไม่เคยอยากให้คนอื่นตายนอกจากเธอที่ชอบทำตัวไม่ดีกับคนอื่นเล็กซี่เดินถอยหลังไปจนตกระเบียงเจคคว้ามือเธอเอาไว้ได้ทันเวลาและพยายามดึงเธอขึ้นไปแล้ว Chucky ก็โผล่มาด้านหลังพร้อมมีดในมือเขาบอกให้เจคปล่อยเล็กซี่ซะนี่คือโอกาสครั้งที่สองของเจคที่จะได้เป็นคนที่เขาอยากเป็นไม่ได้เป็นคนขี้กลัวเหมือนที่เล็กซี่พยายามให้เขาเป็นโลกจะน่าอยู่ขึ้นถ้าไม่มีคนอย่างเธอเล็กซี่ขอร้องให้เจคดึงเธอขึ้นไปเจคตะโกนบอก Chucky ว่าผมไม่เหมือนคุณผมไม่ใช่นักฆ่าเจคพยายามดึงเล็กซี่ขึ้น Chucky เดินเข้ามาพยายามกระโดดแทงเธอเจคจึงรีบดึงเล็กซี่แล้วเสียงของนักสืบเพตันก็ตะโกนเข้ามาพอดีเล็กซี่รีบขานรับและบอกว่าเธออยู่ที่นี่ Chucky เก็บมีดใส่กระเป๋าและทิ้งตัวลงกลายเป็นตุ๊กตาเช่นเดิมนักสืบเพตันบอกให้เด็กๆออกไปจากที่นี่เขาเห็นตุ๊กตา Chucky ถูกไฟไหม้ครึ่งหน้าวางทิ้งไว้บนพื้นเลยหยิบมันขึ้นมาและบอกว่าพ่อของเธอให้เอาเขากลับไปให้แคโรไลน์เล็กซี่รีบตะโกนห้ามแต่เพตันก็พา Chucky ขึ้นไปบนรถและให้เล็กซี่กับเจคนั่งเบาะหลังมาพร้อมกันเมื่อมาถึงโรงพยาบาลเพตันหิ้ว Chucky ไปให้แคโรไลน์ทั้งคู่พยายามตะโกนห้ามแต่เขาก็ไม่สนใจอีแวนเดินมาที่รถพอดีเธอช่วยเปิดประตูให้เด็กๆออกมาเจคบอกให้เล็กซี่รีบไปพา Chucky ออกมาส่วนอีแวนก็ขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวก่อนสักครู่เพตันแวะซื้อน้ำในตู้อัตโนมัติแต่เครื่องเกิดไม่ทำงานเขานั่งลงและพยายามกระแทกตู้ให้น้ำออกมาเล็กซี่วิ่งตามเข้ามาเธอไม่เห็นเพตันและ Chucky เลยวิ่งตรงไปที่ห้องของเคโรไลน์พ่อแม่ของเธอนอนหลับอยู่ด้านนอกเล็กซี่วิ่งเข้ามาถามพยาบาลว่ามีใครเข้ามาที่นี่และนำตุ๊กตามาให้น้องสาวของเธอหรือเปล่าแต่พยาบาลยังไม่เห็นใครเข้ามาเล็กซี่เดินสำรวจรอบๆเตียงจนมั่นใจว่าไม่มีใครเลยมานั่งข้างๆน้องสาวในตอนนั้นเองเธอก็เหลือบเห็น Chucky วิ่งผ่านประตูไป เล็กซี่รีบเดินออกมาดูแต่ก็ไม่เจอเดวอนเดินมาถามหาเจคพอดีเธอเลยบอกว่าเจคอยู่กับแม่ของเขาเดวอนมีบางอย่างต้องรีบบอกเจคเกี่ยวกับตุ๊กตานั่นเล็กซี่เลยขอรู้ด้วยคนเดวอนเลยให้ไปคุยกันที่ห้องของเขาหลังจากนั้นเพตันก็พา Chucky มาไว้ที่ห้องแคโรไลน์เขาหยิบขนมขึ้นมากินและทำหกใส่หัวของ Chucky จากนั้นก็เดินไปที่หัวเตียงของแคโรไลน์เปิดขนมอีกกล่องยืนกินอยู่ตรงนั้น Chucky หันไปหยิบมีดที่วางอยู่ข้างๆจากนั้นก็ปาใส่หลังของเพตันเขาล้มลงไปกองกับพื้นพร้อมกับใบมีดที่จมลึกเข้าไปด้านใน ทำให้เพตันไม่สามารถขยับตัวได้ Chucky กระโดดลงมาจากโต๊ะและกล่าวว่านั่นเป็นเพราะเขาปักมีดใส่แขนสันหลังเอาไว้ Chucky เดินไปหยิบเข็มฉีดยาในกล่องมันหยิบมาแทงไปที่ร่างของเพตันและบอกว่าเกลียดใบหน้าทุเรศทุเรศของเขาตั้งแต่เจอครั้งแรกจากนั้นก็หันไปหยิบเข็มอีกชุดและกระหน่ำแทงใส่เพตันไม่ยั้งจนเลือดไหลออกทุกรูในร่างกายภาพย้อนอดีตกลับมาที่เรผู้ดูแลบ้านกำลังให้ปากคำกับตำรวจอยู่ด้านนอกเรตัดแขนชายทำความสะอาดใส่กล่องและมอบมันให้กับเด็กที่เขาไว้ใจจากนั้นก็กลับไปที่ห้องตัวเองเก็บกระเป๋าออกจากบ้านไปเด็กชายเก็บของขวัญไปซ่อนไว้ใต้เตียงผู้ดูแลเดินเข้ามาเห็นพอดีเธอถามเขาว่ากำลังทำอะไรอยู่นะแอนดี้รีบไปนอนได้แล้วแอนดี้พยักหน้าและเข้านอนทันทีส่วนเรก็เริ่มต้นออกเดินทางอีกครั้งภาพตัดมาที่เดวอนเขาพาเล็กซี่มาที่ห้องและเล่าว่าชาลีเรคือฆาตกรต่อเนื่องที่ดังที่สุดในแฮกเกนแซกแต่เล็กซี่ไม่รู้จักเดวอนเลยเล่าต่อว่าเรเสียชีวิตช่วงทศวรรษที่แปดสิบมีตำนานหนึ่งที่ดูไร้สาระแต่อาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตากุดกายเรถูกยิงเสียชีวิตในร้านขายของที่ชิคาโกแต่คาดว่าก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาได้ย้ายวิญญาณตัวเองไปอยู่ในตุ๊กตากุดกายและตุ๊กตานั่นก็ยังฆ่าคนต่อไปเรื่อยๆเล็กซี่ยืนยันกับเดวอนว่านั่นไม่ใช่เรื่องเล่ามันเป็นเรื่องจริง Chucky ยังคงฆ่าอยู่และมันพยายามจะฆ่าเราอีแวนสงสัยในตัวเจคที่อยู่ในการตายของใครหลายๆคนเธอขอให้เจคพูดความจริงออกมาแต่เจคก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำอีแวนเลยถามว่าทำไมเขาและตุ๊กตาตัวนั้นถึงได้โผล่มาในที่เกิดเหตุตลอดเธอขอให้เจคเล่าทุกอย่างออกมาทั้งหมดเธอถึงจะช่วยได้ในตอนนั้นเองเสียงแจ้งเตือนโค้ดขาวก็ดังขึ้นเจครีบวิ่งออกไปด้านนอกทันที Chucky แอบถอดปลั๊กออกซิเจนของแคโรไลน์ออกทำให้เธอไม่มีอากาศหายใจหมอและพยาบาลรีบวิ่งเข้ามาดูพ่อแม่ของเธอร้องไห้ขอให้ช่วยลูกสาวให้ได้พยาบาลก็ไปมองที่พื้นและพบว่าปลั๊กไฟถูกถอดออกเธอจึงรีบเสียบมันกลับทันทีเจคอีแวนเดวอนและเล็กซี่วิ่งมากรูกันที่หน้าห้องและในตอนนั้นพยาบาลก็เจอกับร่างของเพตันเข้าพอดีเลือดของเขาไหลอยู่เต็มพื้นที่หน้าอกมีเข็มฉีดยามากมายทิ่มคาอยู่บนนั้นพยาบาลกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ อีแวนรีบเดินเข้าไปดูเพื่อนร่วมงานเจคหันไปเห็น Chucky นั่งอยู่ในนั้นเขาสะกิดเรียกเล็กซี่ให้หันไปดูพร้อมกับเดวอน Chucky ค่อยๆมองมาที่เจคและชูนิ้วกลางให้ก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวในตอนนี้เจกับเล็กซี่ตกลงร่วมมือกันเพื่อจัดการ Chucky แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถต่อกรกับฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดที่อยู่ในร่างตุ๊กตากุดกาได้หรือไม่ในตอนหน้าอย่าลืมมาเอาใจช่วยกันต่อนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ